สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver ครับ วันนี้ขอนำทุกท่านนะต้อนรับเข้าสู่ ศึกบิ๊กแมตช์นะครับลอนดอนดาร์บี้เชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ วันนี้สำหรับผู้บรรยายครับกล้วยรับหน้าที่บรรยายในเกมนี้ครับโซโล่เดี่ยวอีกแล้วนี่คือหนึ่งตำนานผู้รักษาประตูอย่างปีเตอร์เช็ค ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย ปีเตอร์เช็คนี่ก็มีชื่อนะครับในการลุยศึกพรีเมียร์ลีกเป็นผู้รักษาประตูมือสี่แล้วคนนี้ครับคริสเตียนพูลิซิชสลัดอาการบาดเจ็บแฮมสตริงลงมา ดวลเดือดกับท็อตแนมฮอสเปอร์แหละครับผมคริสเตียนพูลิซิชนี่ก็เจ็บแฮมสตริงนะบ่อยครั้งบ่อยคราวแต่วันนี้เชลซีได้ทั้งไคฮาแวร์ตกลับมาแล้วครับผมจาก หายจากโควิดแล้วก็เรียกความฟิตทันนะฮะ เรามาดูแล้วของเชลซีกันก่อนเลย เชลซีกลับมาใช้ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเมสันเมาท์กองเต้ ซีเยกฮาแวร์ตพูลิซิชแล้วก็ทางด้านเทอร์โบแวนเนอร์นั่นเองครับแม่ ใครๆก็เรียกว่าเทอร์โบแวนเนอร์แหละครับผมแล้วเรามาดู line up ของท็อตแนมฮอสเปอร์กัน ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกับเชลซีครับลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่วันนี้โชเซ่มูรินโญ่ครับต้องมาเยือนทีมเก่า อย่างเชลซีนะฮะนี่คือทางด้าน เอดูอาร์เมนดรีครับที่ เป็น ผู้รักษาประตูที่มาสร้างความแตกต่างกับเกบาอาริซาบลากามากเลยนะสำหรับเอดูอาร์เมนดี้เกมแรกของเชลซีบุกจากซ้ายไปขวาครับมาในชุดสีน้ำเงิน ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์มาในชุดสีขาวครับทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันแล้วหนึ่งครั้งครับและเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ชนะการดวลจุดโทษเชลซีได้ในศึก คาราบาวครับนั่นเองหรือว่าลีกครับนั่นแหละครับที่ใครหลายคนรู้จักนะ เราพูดแผงเกม แผงกองกลางแผงแดนหน้านะครับเกม กองกลางเกมเกมลุกอ่าเกมรับของเชลซีครับ ประกอบไปด้วยทางด้านลิสเจมส์ครับติอาโกซิลบาเคิร์สซูมาแล้วก็เบนชิเวล ท็อตแนมฮอสเปอร์ก็มีทีเด็ดอย่างแฮร์รี่เคนครับยืนหน้าเป้าในวันนี้ครับ นะมิดฟิลด์สามคนที่เป็นมิดฟิลด์แดนหน้าครับซอนฮึงมินนะครับผม เอ็นดองเบเร่แล้วก็เบิกไวครับ อู้แล้วดูซิโซโก้ได้ยิงกันมาไม่ผ่านครับยังไม่ตรงกรอบครับมิดฟิลด์ตัวรับสองคนของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับฮอยเบียดนะครับผมแล้วก็ทางด้านซิโซโก้ ส่วนแผงเกมรับของทางด้านท็อตแนมสเปอร์ครับเริ่มจากฝั่งซ้ายเลยแบ็กซ้ายครับเลกิลอน นะครับอันเดอร์เวลอีริกไจเออร์แล้วก็ฝั่งขวานี่เป็น ดูฮาดีนั่นเองนะครับผมผู้รักษาประตูเป็นอุกโยริสนะครับ แหมวันนี้ต้องจับตาดูจริงๆครับทั้งสองทีมนี้ สูสีคู่ขี้สูสีสักเหลือเกิน แล้วเหมือนเชลซีนี่ตามหลังท็อตแนมสเปอร์อยู่สองแต้มนะครับถ้านัดนี้เชลซีสามารถเก็บสามแต้มได้ก็จะแซงสเปอร์อย่างอัตโนมัตินะครับผมสเปอร์เสียฟาวล์กับเชลซีครับในนาทีที่แปดก็เคิร์ซูมาทำการฟรีคิกลูกนี้ชิปให้มาเทอร์โบแวนเนอร์มาที่ทางด้านนะไคฮาวัตฮาวัตไปนะครับฮาวัตไปเองครับฮาวัตมองหาเพื่อนชนอยู่แล้วให้กับทางด้านซีเยกซีเยกมาที่เลสเจมครับมาจ่ายแรงเกินไปก็หาคิมเซเยก บอกเลยนะว่าตอนนี้ครับสเปอร์ จะได้บุกเชลซีอีกหนึ่งครั้ง <coughs> ลิกิลอนคือที่ฮอยแบต ลิกิลอน ขึ้นมาฮอยแบตครับ ลิกิลอนเข้ากลางมาที่เอนดองเบเล่ ให้กับแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนพลิกหามองหาเอนดองเบเล่ เอนดองเบเล่ไปแล้วก็จ่ายมาที่ซอนฮึงมินเลยครับขวามีข้างในมีเต็มเลยซอนฮึงมินเข้าขวาเข้าซ้ายดึงยังไงรอลิกิลอนลิกิลอนจะเปิดด้วยซ้ายหรือเปล่าลิกิลอนเจอแต่ให้ทางนั้นซอนสอนมาที่ฮอยเบียดฮอยเบียดฮอยเบียดเข้าขวาฮอยเบียดล็อกไปแล้วเจอชนโดยตีก็ซิลบาไม่ฟาวด้วยครับกองเต้เก็บได้แล้วให้มาที่ทางนั้นเสียกเสียกมาที่ โอ้โหตีโก้ซิลบายกยาวให้กับโพลิสิตไม่ถึงครับติดดูฮาจี เบิกไปให้กับเอ็นดองเบเล่ แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนมองหาซอนเคนไปเองข้างในมีเคนบอกยังจ่ายขึ้นหลังมาที่ฮอยเบตฮอยเบตเจอทางด้านกองเต้ แย่งไปกองเต้ชิปให้มาลูกนี้ก็ไม่ทันเลยครับผมฮาคิมเซก ยังอะ ยังทำอะไรกันไม่ได้ทั้งสองทีมครับผ่านไปแล้วสิบเจ็ดนาทีนะครับผมยังไม่มีโอกาสได้สัตว์ไก่สังคู่มีซิโซโก้ครับที่ยิงไปนะฮะยังไม่ตรงกรอบ เอ็นดองเบเล่ เอ็นดองจะแหวกมาเองติดเคอร์ซูมาครับทางด้านเมสันเมาให้กับไคฮาวัตฮาวัตให้กับเมสันเมามาที่เอ็นโกโรกองเต้กองเต้มาที่ไคฮาวัต อ่าเมสันเมาครับ ฮาวัต ฮาวัตมาที่เซียกฮาคิมเซียก เซียกไปแล้วจ่ายให้กับกองเต้เอ็นโกโรกองเต้ไขว้คืนที่เซียกฮาคิมเซียก เซียกมาที่เจมส์เจมส์เปิดมาลูกนี้ติดลีลอนครับ ยังยังทำอะไรกันไม่ได้ทั้งสองทีม ทางด้านนะเชลซี เจมส์ เจมส์พลาดแล้วครับแม่วันนี้ลิสเจมส์นี่พลาด สองสาม รอบแล้วนะครับถ้าสังเกตดูเอ็นดองเบเล่ ตอนนี้ก็ยังเป็นเกมของสเปอร์ครับที่ได้บุกเชลซี ซิโซโก้ ซิโซโก้ไปแล้วก็ซิโซโก้เอ็นดองขอซิโซโก้ให้มาที่ ดูฮาดี ดูฮาดี มาที่เบิร์กไวคือที่ดูฮาดี เอาละครับซิโซโก้มาเบิกไวเบิกไวข้างในมีเบิกไวดึงชะลอแล้วคือที่ดูฮาตี้จะเปิดไม่เปิดดูฮาตี้ขึงก่อนดูฮาตี้มองหาดูฮาตี้ยังไม่ใจดูฮาตี้ยังไงทำยังไงสุดท้ายจ่ายให้กับแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนให้มาที่เอ็นดองแม่ไม่ถึงแล้วครับผมแม่ ปล่อยบอลนะ ไปดื้อๆครับเอ็นดอง โอ้โหภูริสิทธิ์พยายามที่จะชิงแต่เป็นเกมของสเปอร์ปั๊มมาครับคายฮาแวร์ตแต่สุดท้ายโดนมือเป็นแฮนด์บอลแล้วฟรีคิกของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ไกลพอสมควรน่าจะ สี่สิบห้านะครับเปิดมามงเช็ดแต่ว่าก็ยังติดผู้เล่นเชลซีเอ็นโกโรกองเต้มาที่คริสเตียนพูลิสิต เทอร์โบแวนเนอร์ พูลิสิตให้กับ ชิเวล ชิเวลมาที่เมาส์เมสันเมาส์ชิปให้กับกองเต้ เอ็นโกโรกองเต้อืมไม่ผ่านนะนั่นฮอยเบต ฮอยเบตมาเคนให้กับเอ็นดองเอ็นดองมาที่ฮอยเบต ตอนนี้อยู่ที่ซอน ลีกิลอน ฮอยเบิร์ต ให้มาที่เอ็นดองเบเร่แฮร์รี่เคนครับใช้ความใหญ่พิงก่อนแฮร์รี่เคนให้มาที่ซิโซโก้มันเลยไปเลย แม่ <laughs> ซิโซโก้ เครื่องแกนี่ร้อนแล้วก็เร็วจริงๆครับวิ่งเลยบอลไปเลยแล้วทางด้านติโมแวนเนอร์ให้มาที่ฮาคิมเซียกเซียกมาให้กับทางด้านกองเต้เอ็นโกโรกองเต้ให้กับแวนเนอร์ไม่ไม่ผ่านอีริกไดเออร์ครับ ทางด้านสเปอร์จะได้สวนกลับแล้วเอ็นดองเบเร่ หาเพื่อนอยู่แล้วจ่ายมาที่ซอนซอนฮึงมินพิงแล้วก็คืนมาที่รีกิลอนรีกิลอนเข้ากลางมาที่ฮอยเบต แฮร์รี่เคนให้มาที่ฮอยเบต ซอนฮึงมิน มาที่รีกิลอน แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนไปเลยครับเคนไปแล้วครับแล้วขวางมาที่เบิร์กไวเจอปั๊มเบิร์กไวไปได้เองเบิร์กไวยิงยัดเลยครับมา ติดเคิร์ซูมาแล้วก็เข้ามือเอดูอาร์เมนดี้นะครับผม
See the stats. They don't lie.
ไม่ง่ายครับเมนดี้จังหวะนี้เจมส์
Created enough chances today, but the quality on the end should pull them through in this game.
ลีส เจมส์ ให้มาที่เอ็นโกโรกองเต้
Been frustrating for the fans, though.
เมสัน เมาส์มาฮาร์วัต ไคฮาร์วัต เบนชเวลชิปให้กับพูลิสิตมงให้กับเบนชเวล จังหวะนี้ทางด้านไคฮาร์วัต มาที่กองเต้ เอ็นโกโรกองเต้ เจอเบิร์กไวครับอ่าเป็นฮอยเบียดครับขออภัยฮอยเบียดฮอยเบียด สตีเฟนเบิร์กไวครับให้มาที่แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนมองหาเอ็นดองแล้วแต่แฮร์รี่เคนยังพิงอยู่ใช้ใช้ความแข็งครับเจอกองเต้ดึงผู้ตัดสินให้เล่นต่อยกมาให้กับดูฮาร์ตี้ดูฮาร์ตี้มองหาดูฮาร์ตี้จะคอสและดูฮาร์ตี้ให้สั้นๆกับซิโซโก้สุดท้ายโดนเชลซีแย่งไปทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีในครึ่งแรกทางด้านนะ เสียกสีเยกพยายามจะเปิดก็ไม่ผ่านแต่ติดมือไฮเบลดครับผมแม่ เป็นแฮนด์บอลนะครับเชลซีได้เตะฟรีคิกลูกนี้ก่อนที่จะหมดเวลาครับ ลำผาดก็บอกว่าทดได้บอทดเวลาอีกแน่อีกนิดได้บอนะ ถือว่าแลมคอเสียวินาทีสุดท้ายโอ้โหสุดท้ายผู้ตัดสินจับนกหวีดแล้วก็แล้วก็แล้วก็ดูเดือดเลือดเพื่อน มาสุดท้ายจับโดนหวีดเป่าจนได้ครับต้องรอให้เวลามันหมดจริงๆใช่ไหมครับคุณกรรมการครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมนะครับแม่ยังทำอะไรกันไม่ได้เลยทั้งเชลซีแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับมีโอกาสยิงของสเปอร์เชลซียังไม่ได้ลองส่องแม้แต่ครั้งเดียวเท่าที่เห็นเท่าที่จำได้นะครับยังไงก็ตามไปติดตามครึ่งหลังดูซิว่าทั้งสองทีมนี้บทสรุปจะเป็นยังไงไปดูครึ่งหลังกันเลยกระมูดอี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  อุ้ยฟอกเอา ฟันได้ครับ ว่าจิวฟันได้ โอ้ กูมีแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ZSilver ด้วยนะเว้ยแม่สถิตินี้ออกมานี่นึกว่าเป็น ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับเชลซีครับครองบอลได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสเปอร์ครองบอลใส่เชลซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอกาสยิงสเปอร์สามครั้งครับตรงกรอบหนึ่งครั้งครับส่วนเชลซีไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวครับผมโอ้โหเป็นสถิติที่ย่ำแย่ปรีปุรัมปุเย่ปุรังมากเลยครับสำหรับเชลซีในครึ่งแรก ต้องมาแก้เกมหน่อยครับแลมพาร์ด โอ้โหเมสันเมาส์ก็ช้าครับจังหวะแรกไม่จ่ายแล้วดูจังหวะที่สวนกลับของสเปอร์ขวามี ขวามีจ่ายมาเอ็นดองเวเล่จ่ายให้กับทางด้านเบิร์กไวสวยครับสตีเฟนเบิร์กไวเห็นเฮลิเคนขอแต่เบิร์กไวให้มาที่เอ็นดองเอ็นดองไปเองเอ็นดองยังจะพลิกสุดท้ายเตียโกซิลบาดักได้ เอ็นโกโลกองเต้ให้มาที่ฮาบัต ไคฮาบัต คือที่เมสันเมาส์ เปิดมาที่กองเต้ กองเต้ต้องคืนที่เมสันเมาส์ครับ เมสันเมาส์จะพาบอลขึ้นไปเองเมสันเมาส์ต้องคืนที่ตีอาโก้ครับเชลซีดันขึ้นมาสูงเลย ทางด้านเอ็นโกโลกองเต้ จะทำยังไงครับกองเต้ แน่ครับผู้เล่นเชลซีนี่นะยืนกันแบบ ยืนกันแบบแน่นมากเลยนะฮะแน่นฝั่งตรงข้ามมากเลยแบบจ่ายยังไงก็ติดฝั่งตรงข้ามแล้วติดสเปอร์หมดเลยนะครับทำให้กองเต้จ่ายไม่ได้สุดท้ายเชลซีก็เสียบอลให้กับสเปอร์จนได้ครับ ซิโซโก้ จะจ่ายก็ยังติดแล้วลูกนี้ดูฮาตี้มาที่ซิโซโก้ ซิโซโก้มาดูฮาตี้เบิกไว ดูฮาตี้ ยึกอยู่ดูฮาตี้มา ที่เบิกไว ดูฮาตี้ เจอเตียโกซิบาจิ้มครับแต่ก็ยังได้อยู่ครับทางด้านสเปอร์ ทางด้านดูฮาตี้ ดูฮาตี้เจอเตียโก้แหละครับผมเตียโก้ มองหาแล้วก็ยกมาให้เบนชิเวลเล่นกันกับคริสเตียนพูลิซิต มาอยู่ฝั่งซ้ายบ้างครับขึ้นเกมในฝั่งซ้ายบ้างเชลซีเมสันเมาส์ เมาส์ให้ที่ ฮาบัตกองเต้เสียขอกองเต้เข้ากลางดีกว่ากองเต้จ่ายมาที่เมาส์เมสันเมาส์ เมสันเมาส์เลี้ยงไปดื้อๆเมสันเมาส์ยิงโอ้โหติดเซฟอูโกโยริสครับมา super save ครั้งแรกหนแรกของอูโกโยริสแล้วเป็นลูกยากด้วยครับนี่ใจมาแล้วก็ยิงปั่นโค้งๆเข้าเสาไกลครับมาทางด้านโบริสิตนี่ยิงดีแต่ว่าโยริสเซฟสวยกว่าครับ ต้องชมเมสันเมาส์ครับแม่แบบแม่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  โอ้โห ดูฮาร์ตี้ออกครับแล้วเอาคนทำประตูในเกมลีกล่าสุดอย่างโรเซโซลงมาแทนครับออกเป็นเอนดองเบเล่ออกนะครับขออภัย นะครับขออภัยด้วยนะครับ เมาเปิดโค้งเข้ามาซิลบามงไม่ได้ครับติดอันเดอร์ไปเร็วแล้วมงเคลียร์มาสุดท้ายซีเยกให้กับกองเต้เอ็นโกโรกองเต้กองเต้พาบอลขึ้นหน้าไปเองครับกองเต้ริมเส้นฝั่งขวากองเต้ไปอยู่กองเต้ไม่มีใครช่วยครับกองเต้ต้องวนวนหาสุดท้ายพลิกให้กับทางด้านฮาร์เวตไคฮาร์เวตเล่นกับซีเยกกันมาไม่รู้ทันกันล่ะครับผมทั้งสองคนนี้ นี่ไคฮาร์เวตนี่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเยอะเลยนะครับ เป็น playmaker เบอร์สิบยืนอยู่ตรงกลางแต่ทำผลงานได้อย่าง เมสันเมาส์ดูดีกว่าครับในวันนี้ แฮร์รี่เคนให้มาที่โรเซโซเข้าซ้ายโรเซโซจะให้หรือเปล่าจ่ายมาซิโซโกซิโซโกเข้าซ้ายซิโซโกดึงหาอยู่บอกว่ายิงไม่ค่อยได้แต่ต้องจ่ายมาที่ไฮเบตไฮเบต ไฮเบตมาให้กับสตีเฟนเบิร์กไว้ปาดมาก็ไม่ผ่านดิอาโก้ครับแม่น่าจะยิงเองครับทางด้านทางด้านสตีเฟนเบิร์กไว เกมต้องเดินดำเนินต่อไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะในสกอร์มีแต่ผู้เล่นครับที่สเปอร์ชิงแก้เกมก่อนเลย เมสันเมาส์ เมสันเมาส์จ่ายให้กับทางด้าน ภูลิสิต ภูลิสิตจ่ายก็ยังติดซิโซโก้ครับปั๊มได้ดีครับแล้วสวนกับสเปอร์อีกแล้วครับสเปอร์ได้ครองเกมอีกแล้ว โรเซโซมาที่สตีเฟนเบิร์กไว ขวาขอและดูฮาร์ตี้โอ้โหโล่งๆเลยครับดูฮาร์ตี้ลูกนี้เลี้ยงจี้เข้าไปดูฮาร์ตี้ดูฮาร์ตี้ล็อกดูฮาร์ตี้ยังไม่จ่ายดูฮาร์ตี้ไปเองตื่นสุดท้ายติดบัญชีเวล บัญชีเวลชิปให้พูลิสิตพูลิสิตจ่ายเร็วมาที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์มองหาเทอร์โบแวนเนอร์เทอร์โบแวนเนอร์ยกมาให้กับฮาคิมเซียกเซียก ซีเยกเข้าซ้ายข้างขนาดดูครับซีเยกเข้าซ้ายอันตรายมากครับซีเยกเข้าซ้ายแม่ซีเยกจะจ่ายให้กับกองเต้แต่สั้นเกินไป โอ้โหเชลซีครับ บทจะยิงก็ไม่ยิงครับแม่ แต่สเปอร์บอกว่าไม่ยิงใช่ไหมสวนกลับจังหวะนี้แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนใช้หลังพิงแฮร์รี่เคนจ่ายมาที่โรเซโซซอนขอโรเซโซจ่ายมาให้กับซอนฮึงมินล้ำหน้าไม่ล้ำไม่รู้เปิดไว้ก่อนล้ำหน้าครับผมแม่ โอ้ซอนฮึงมินครับล้ำหน้าครับลูกนี้ เต็มเต็มเลยครับ ขาเคิร์สซูมาด้าน ขวานะฮะ ส่วนซอนนี่ก็ล้ำเต็มๆครับ ไม่ต้องเชื่อ วี อาร์ ก็ เห็นได้ชัด เทอร์โบแวนเนอร์ครับออกแล้วเอาโอลิเวียชิรูลงมาแทนครับ กาลิเบลลงมาแทนซอนฮึงมินครับแม่อาจจะเปิดโค้งให้กับแฮร์รี่เคนหน้าเป้าหรือเปล่า เชลซีก็ส่ง ชิรูลงมาแล้วครับอาจจะเปิดมงทั้งสองทีมนี้ น่าจะเล่นแผนนะ รองบอลอะไรครับผม คือเล่นบอลยาวโยนบอลสูงครับให้กับกองหน้าที่มีสรีระร่างกายใหญ่สูงใหญ่ เพื่อที่จะเล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับ เห็นได้ชัดเลยครับว่าส่งทางด้านกาเรเบลมาและยืนในตำแหน่งปีกซ้ายครับ เบลถนัดขวาถนัดซ้ายนะครับแล้วก็เปิดเข้ากลางได้ดีแน่นอนถ้าไปยืนปีกซ้ายครับ คือไม่ต้องล็อกเข้าข้างถนัดครับคือเปิดได้อย่างธรรมชาติเลย เช่นเดียวกับสตีเฟนเบิร์กไวครับก็ทำได้เช่นเดียวกันเบิร์กไวนี่น่าจะถนัดขวาครับถนัดขวาแหละไม่น่าจะละนะครับเล่นเกมบ่อยนะฮะสำหรับสตีเฟนเบิร์กไวนี่ทำได้ครับนี่เล่นเกมบ่อยฮะรู้ว่านักเตะคนไหนถนัดเท้าไหนนะซิโซโก้ซิโซโก้ ให้มาที่ดูฮาตี้ ดูฮาตี้เปิดโค้งมาแฮร์รี่เคนแม่เจอเคิร์ตซูม่าครับ แล้วสกอร์จะจบ ศูนย์ศูนย์ หรือเปล่าเชลซีอุตส่าห์ส่งชิรูลงมาแล้วนะแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้เลย ชิรูแทบจะไม่ได้บอลเมสันเมาให้กับพูลิสิตเห็นชิรูโอลิเวียชิรูเห็นซีเยก ซีเยกหรือฮาแวร์ตครับชิรูจะเลือกใครชิรูไพเองครับชิรูโอลิเวียชิรูล็อกเข้าขวาแล้วปาดไม้กับเมสันเมาเรียบร้อย โอ้โห เม สันเมา โอ้โห ชิรูครับแม่ต้องยกเครดิตความดีความชอบนี่ครับโอลิเวียชิรูเลยครับ ดูดึงเอาผู้เล่นทั้งสเปอร์ดึงอันเดอร์ไวเร็วมาครับแล้วทำให้ช่องนั้นว่างครับชีรูก็จ่ายปาดแปดเขาให้ครับแม่จ่ายแบบปาดแปดแล้วก็เมสันเมาส์ยิงปั่นโค้งๆเข้าไปเรียบร้อยครับโยริสก็ไม่สามารถเซฟได้ครับไม่ทันได้เตรียมใจครับเมื่อเห็นบอลผ่านหน้าไปครับแม่ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นบอลผ่านหน้าไป แต่ตัวฉันก็เซฟไม่ได้พอลูกมันแรงขนาดนี้ <laughs> หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเชลซีขึ้นนำท็อตแนมสเปอร์ในนาทีที่ แปดสิบเก้าครับผม โอ้โห แฟนบอลเชลซีข้างสนามถึงกับช็อตเลยครับโอ้โหต้องลุ้นต่อไปก็ว่าทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีครับสามนาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าสเปอร์ไม่เร่งเกมนะครับแต่เหมือนจะเล่นเกมก็ซิโซโก้ใช้ความใหญ่พิงอยู่ซิโซโก้ไปเองซิโซโก้ยังไม่จ่ายครับซิโซโก้ผู้ตัดสินเห็นเวลาและจับนกหวีดเตรียมตัวเป่าเรียบร้อยครับมาเชลซีชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากทางด้านเมสันเมา โอ้โห เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ดูเดือดเลือดพล่าน มากเลยนะครับผม โอ้โห แบบ อะไรมันจะสนุกขนาดนั้น เชลซีโดนสเปอร์ยำยับในครึ่งแรกครับ ครึ่งหลังก็โดนในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ แต่ต้นครึ่งหลังเชลซีมาดีครับสวนกลับแล้วโบ้งเดียวแบบแบบ แบบชิลูปาดแล้วก็ปาดแพทย์แล้วก็เมสันเมาท์ยิงพืชเข้าให้แหละครับผม ยังไงก็ตามนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแหมภาพเพื่อความบันเทิงไม่รู้บันเทิงหรือเปล่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ZSilver ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นัดหน้านะอยากดูคู่ไหนบอกได้สำหรับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้าทำได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเจอกันใหม่ครับนัดหน้าครับ see you.